สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้พบกันแต่เช้าเลย ก็บ่เช้าปานใดนะพี่น้อง มื้อนี้ว่าพ่อน้องแทนเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน ก็เลยไปนำพ่อน้องแทนพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเฮ็ดงานฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วบ่ เพราะว่ามีงานต่ออยู่พี่น้อง ยังมีงานต่ออยู่ ว่าเพิ่นสิแล้วมื้อใดเนาะ เฮ็ดเฮือนเขาอันลุงฮักนี่แหละ เฮ็ดเฮือนของอันน้องมอดน้องเยี่ยมนี่แหละเนาะ ว่าเพิ่นฮอดขั้นใดแล้วหั้นนะ เฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มาบ่เจอป้ากินข้าว ถูหญ้านะแม่ลูก สบายดีปะลุงไหม หน้าผากนะ ไปถือเนี่ยหน้าผากนะ ถือหมากหิน หมากหินอยู่ไส
สบายดีพี่น้อง ลิ้นนี่แหละ ดื้อนี่แหละ
โอ้ย มาให้ข่อยแต่งนำแน่ เฮ้ย มาให้ข่อยแต่งนำแน่นะ โอ้ เพิ่นกินข้าวกับอ่อมบอน ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ย มันก็แซ่บแล้วนั่นนี่นะ อ่ะ ทาลูก ทา แต่งหน้าให้ข่อยเบิ่งแน่ ไว้ไว้ โอ้ย ลิปสติกเอื้อยบ่นั่นนะ
แม่น
ห้องก็ตื่นบ่นี่นะ
ตื่นแฮงแล้ว
มีแต่เลาะ
บ่ บ่ได้ไปไส
เฮ้ย แม่นบ่ บ่ได้ไป มีแต่ไส มาพ้อป้าเพิ่นกินข้าวพอดีพี่น้องเอ้ย เค้กจานนั้นออกลายแล้วปะ
มันออกซะ
ยังทันได้ออกซ้ำ
นั่นก็ได้
อันนี้ก็ซุ่ม ซุ่มเห็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักก้อนปะ
สี่
เท่าไหร่
400 ก้อน
400 ก้อนเลย เงินเท่าไหร่บัดนี้
3,200 ก้อนละ 8
ก้อนละ 8 บาท
เอาคุณแม่ลูก
หน่อยลงก่อน
เอาลง เอาลง เดี๋ยวมันเอาเอ้ยได้ทำเขา ให้น้องเหยียบไปสีขาว
ให้น้องเยี่ยมไปสีขาวจักสอบ
แต่ว่าหยอกสั่งเขาเนี่ยไม่ถือมาแล้วนะว่ะ เมื่อกี้จะเริ่มเห็ดละ
บ่ยอมถือเขา
เยี่ยมเว้าหยอก เขาก็หัวควันนะคะ เฮ้ย หัวควันไปเอ้ย
สบายดีป่าลุง หามเว้ย มาพี้ลูก มาพี้ มาพี้ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าพ่อน้องแทนเฮ็ดงานขั้นใดแล้ว ยังมีงานต่ออยู่ ยังสิมีงานต่ออยู่ได้นี่นะ พ่อน้องแทนนะ มายังบ่แล้วอยู่
ทำงานแบบนี้
ยังสิต่ออีกอยู่บ่นี่ป้า
โอ้ย ยังสิต่ออยู่
หืม
ซ้ำนี่แล้ว
สิเอาซ้ำนี่ติ
มีเงินจั่งต่อมัน
ออกมาสามห้องไปเลยแต่ยังฮอด
ไปเรียกว่าขับรถนะลูก มาครึ่งรถนะ ป้ามีเงินจะก้อนที่เราก็ลงไหนลงหน้านางเอ้ย
จักเจ้าหรือเฮาล่ะป้าเอ้ย เจ้ายัง
อุ้ย จังหน่อยพระอันนั้นอันนี้
เจ้าผัดยังอันสิเทพื้นเทหยังเทสาบ เฮายังบ่ทันแห้งบ่ทันได้ได้อีหยัง น้องเยี่ยมเพิ่นกำลังแก่ข้าวไปซีพี่น้องเอ้ย เฮาแห้งเทพื้นก็ยังบ่ทันได้เท อีหยังก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
ลงหาจับไก่
น้องเยี่ยมมาปวดจังมานอน พวกเขานอนนำกันห้องนะ
คนน้องเยี่ยมแก่ข้าวไปขี้ซีพี่น้องเอ้ย จักเจ้าหรือเฮาแหละ เจ้ายังเงินสิไคกว่าเฮาอยู่ดอก
ของเจ้าจักของ
สองห้อง
หากเฮ็ด
ฮะ เฮ็ดแล้วแล้ว ยังบ่ทันได้สาบ ยังบ่ทันได้เทพื้น
ลูกใหม่บ่ มันเก่านะ ต่อเติมเก่านะ
หรือว่าเดี๋ยวจะไปแหวะเอากล้องหินอา ก็บ่เห็นอา
เจ้าสิอุ้มขึ้นมาอัน เฮ็ดหยังลูก ฮะ หนัก เจ้าสิอุ้มขึ้นมาเฮ็ดหยัง เจ้าสิอุ้มขึ้นมาเฮ็ดหยัง มา ข่อยฮับมา โอ้ย สิเอาขึ้นมาผูกบ่นี่นะ หนักเด้ โอ้ย น้อ มึงแน่พี่น้องเอ้ย ความดื้อความแสบของอาญาทหารเพิ่นนะ
กินไก่
เล่นไก่
สิตายเบิดแหละไก่กะ
น้องเอ้ย ความดื้อนะไปล้มใส่บ่ปะ
เขาดึกใส่
ไอ้ดึงลงดินหาบ่ดอนถือ
ไอ้มอดนี่
คน
คน
เบิ่งนะสิปลูกให้นี่ โอ้ย
ดึกลงดิน
ป้าเสือก
แล่นมา แล่นมา ดึกบ่หินกับบ่หินมาตำกันแล้วก็โพกแล้วบัดนี้
ป้า สิผูกให้นี่
บ่ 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 เจ้าว่าฝนสิตกแฮง เจ้าละแล่นลงไปเอาฟืนขึ้นเทิง
มันสิขาด
สองหอบ
เอาไป
เอาฝนปลอกปลอกปลอกแปลกมาแล้วลงไปเอาฟืน
กำลังรับคำถามค่ะ
คือกัน
ซักยาลงเหตุผัดคัดเบิด อันจะเป็นประตู
น้อยพอนะไข่
เฮานั่น
ยังไปเฮ็ดวัดตีบ่จังบ่ได้
เฮาน่ะสะเดอแล้วฝนตกจากจากจากมา โอ้ย แฮงแท้ๆ ฝนนี่ว่ะ แฮงว่ะ บ่แล้วผัดปอกแป๊กปอกแป๊กหาย
สะดุ้งเบิ่งแฮง
เฮาก็สะดุ้งคือกันได้ เมื่อคืนน่ะฝนตกแฮง โอ้ย ว่าสิลุกไปหาปีนหน้าต่างแล้วฮะว่ะ
ไปลงมาพอปะเตะสะดุดค่ะ
เออ
ให้แต่หัวบ่โดนอันดินบล็อกนะ เนาะ
ป้าที่จะไปผูกให้กับป้าเชือกมันจะผูกให้นี่
แผลเจ็บตื่มอีก ข้านขึ้นเทิงบาดนี่
อันนี้ได้สปะ อันตัวนี้นะบ่ทันได้ก่อบ่
ตัวไหนเหรอ
นี่แหละนี่นะ
ข้างหน้านี่
ไป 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 ไป
ยัง นี่ใส่ผักตูเด้
แทนนะ
โอ้ย ผู้ได้แต้มคิ้วให้บักหลานะลูก ฮะ บ่แม่นย่าแทกได้แต้มให้ได้ โอ้ย มั่วแล้วบักหลานะ มั่วแล้ว ไว้
ส่วนนั้นไอ้มีตีอยู่ฮะ ส่วนอยู่ฮะนั่นน่ะ
ส่วนไอ้มีตีไว้
ส่วนอยู่ ตีเป็นเปล่าสิ เอาไว้ มี ส่วนน้องตีนะฮะ
อันนี้ก็ได้เป็นแต้มปลาวุฒิจิตซ้ำทางกลางนี่ อันนี้ก็ได้
อ้ายเอ้ย บักซ้ำตา
ดื้อเนาะ ดื้อมึนแสบแท้ๆ โอ้ย ไผก็ได้
ทุกคนสิเด็กน้อย
ว้าย แม่น
มีตองมีแตงอยู่บ่
บ่แม่นสิตั้งจะเฮ็ดดอก ดึกลงไปแล้วบักฮีถือบักฮีแล้วมันโผล่เพิ่นเพิ่นแล่นมา ของเพิ่นย่างมาพี้แล้ว
เพิ่นก้อนใหญ่แท้
จักก้อนใหญ่ก็น้อยแล้วบ่จักเห็นนำเขาก็สิใหญ่หรือสิน้อยแล้วบ่เห็น
อ้ายเพิ่นอุ้มไก่พี่น้องเอ้ย เล่นไก่ อ้ายเพิ่นมักไก่ จะแม่น
เราสิเอามาปิ้งนั่นน่ะ
ไก่เต็ม
บักหลาสิเอามาปิ้งบ่ มาปิ้ง มาไว้เอือบหัวสิงไข่ลูก ปิ้งนั่นแหละเฮ้ย ฮะ
สร้างกินกับบ่เบิดบ่อิ่ม
ให้บักห้ำกิน ให้บักห้ำแทนกินกับบ่อิ่ม จองไอ้น้องพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาลูก ไผสิขึ้นมาก่อนก็ขึ้นมา เอาขึ้นมา บักห้ำขึ้นมาก่อนน้อง ไวๆ เอาขึ้นมา ขึ้นมา
เนาะ
เออ น้องนั่นแหละ บักห้ำก็ขึ้นมาก่อน อ้าย ไวๆ ขึ้นมา อึบ เอ้ย สั่งคิวเด้
อ้ายก็เรา
เอาญาติกันพี่น้อง
ไป บ่ได้แพงนะคนขี้ดื้อนั่น
คนละขาพี่ดูมัน
ว่าใหญ่เฮ็ดมันสิถืกเนาะ โอ้ย
เอ้า บักหำบักคือไปนั่งตักไอ้มอดบาดนี่ บ่ลูก ไปนั่งจุ้ยเซยบาดนี่ อ้าว
นี่ มาสิทาให้
บักหำสิอยู่นำไอ้มอดบ่ลูก
อยู่นำบ่
อยู่บ่ แม่สิเมือปาเด้อซะเด้อ แม่สิเมือเด้อ เออ บักหำอยู่นี่เด้อซะ แม่สิเมือได้ เด้อ เออ
คิ้วหยักนะ
ตีคิ้วหยักเลย เบิ่งอยู่ว่าหนังหยักมื้อเช้านี่
มื้อนี้วันหยัง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ไปไป เฮาเมือขี่สไลเดอร์ปะ
บ่มีเงินไปตลาด
ขานว่าซะ
เด้ งัวเขาไปส่งมาแล้วบ่
โอ้ย
มันก็ส่งเข้าไปแล้ว
ปาดงัว คือโพดแท้นั่นน่ะ งัวหยังอันนั้นน่ะ
เอามาปิ้งแน่ไอ้ชั้นน่ะสิ บอกไว้ ไอ้ชั้นเอาตับมันมากินแนวสิ
พี่น้อง ยังบ่ทันได้ออกซ้ำเห็ดเพิ่นน่ะ 400 ก้อนพี่น้องเอ้ย 400 ก้อน มันยังบ่ทันได้ออกซ้ำ มันคือเน่าแบบนี้ หาพี่น้อง มันคืออยากเน่า มันคือเน่า เห็ดออกมาแล้วเห็ดนะ หาแต่มันคืออยากเน่า เพิ่นเฮ็ดอัน เอาผ้าตั้งพี่น้อง ผ้ายาง 400 ก้อนพี่น้อง 400 ก้อนน้อยเดียวนึงเนาะ
อย่าไปซื้อลิขสิทธิ์นำไปดิ
ลุงพี่น้อง ลุงเพิ่นขนดินบล็อกขึ้นมาให้ กำลังติดลูกแก้ว โอ้ ลายนี่ก็งามเนาะ
อันเดียวกันนั่นแหล้ว เฮากิน
ไปดีป้าลูกว่าซั่น
บ่ มันคนละลายอ้าย เออ ลายนี่ก็งาม
ไปจุดปลาติด บ่ติดเลย
โอ้ย เอาลงเลยนะ
อะไร บ่เนี่ย
อีหยังมา บ่คืออยากไปนำไอ้มอสบาดนี่ โอ้ย เอ้า ขึ้นมาลูก ขึ้นมา
มึงจะไปเนี่ย ตั๊กแตนนำพ่อมึงนะ พ่อมึงบ่มีหมู่กะพากันนอนอยู่เฮือนได้
ตื่นมา
บ่
เกะกะ
บ่ได้ก็ต้องได้
เสียมไปขุด
อย่าขึ้นได้เลย
เกินโพดเนาะ บ่ได้ก็ต้องได้
ได้ ได้
ได้
เอาคักนี่มึง
ของแทนเป็นคนคนดินบ่คน มื้อใดนี่อ้ายแหละนี่
ก็ว่าสิซื้อนี่ก็หยุด ว่าสิก่อให้มันแล้วภายมื้อสองมื้อนี่แหละ
คันเพิ่นบ่พาไปป่า
น้องมอสเพิ่นสิไปเฮ็ดอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
สิลงว่ะ
เมือเฮ็ดวัด
ลง
อีหยังเห็ดน่ะมันคืออยากเน่าแนวนั้นปะ คือว่าเห็ดน่ะมันออกมาจะลอยจะลอยแล้วมันเน่าบ่แนวนั้นบ่ เข้าไปนะฮ้อนฮ้อนเนาะ
ของเก็บบ่ได้เลยจ้ะ เราเอาผ้านี้
เราเอาเฟือง ป้า ป้า เมือขี่สไลเดอร์กับข่อยปะ นอนเว็นอยู่ปะ นอนอู่หรือนอนหยัง ยังนอนอู่อยู่ เบิ่งแน่น้องนะ บ่ได้นอนอู่ได้นั่นน่ะ บ่ย่านอนแต่เฮิงแล้วนอนอู่นะ ย่านอนแหละ นอนไสก็ได้ บ่ถืออู่ ตะกี้ในขี้ง้อ ไปทางใดก็ย่าแต่อันนี้ อันนี้บ่ ย่าแล้วเดี๋ยวนี้ ย่านอนแต่เฮิงแล้วบักหำนะ ตั้งแต่ปีปลายพุ้น ผักขี้เหล็กเจ้าก็บ่บักให้เนาะปะ ฮ้อนให้มัน อันนะ กิน